สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ วันนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศการท่องเที่ยวนะคะ มาขับรถสามล้อไฟฟ้านะคะ ในการท่องเที่ยวค่ะ รถคันนี้นะคะนั่งได้ประมาณ สองถึงสาม ท่านนะคะ ถ้าคนตัวเล็กๆก็น่าจะนั่งข้างหลังได้นะคะ รถคันนี้นะคะอ่ามันไม่มีเกียร์นะคะ มันมีแค่ปุ่มเดินหน้ากับถอยหลังนะคะ วิธีการขับขี่นะคะ ก็บิดคันเร่งไปเรื่อยๆเหมือนกับมอเตอร์ไซค์นะคะ มีเบรกที่เท้าแล้วก็เบรกที่มือแบบมอเตอร์ไซค์นะคะ
รีวิวรถกอล์ฟไฟฟ้านะคะ ก่อนอื่นนะคะ นี่คือปุ่มสวิตช์เปิดนะคะ ก็จะมีหน้าจอบอก แบตเตอรี่แล้วก็ความเร็วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีอ่า เกียร์ถอยหลัง เกียร์เดินหน้านะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ เบรกมือ ก็ ไม่น่าจะขับยากมั้งเดี๋ยวไปลุยกัน
ยังไม่ได้ลุยถึงไหนนะคะ ฝนตกแล้วแต่รถของเรามีปัดน้ำฝนจ้า เริ่มต้นการเดินทางกันนะคะ เสียงมอเตอร์ก็ถือว่าไม่ได้ดังอะไรมากมายนะคะ ก็เมื่อกี้ test ขึ้นทางชันมาแล้วนะคะ ก็ผลปรากฏว่าขึ้นได้อย่างง่ายดายสบายมาก เป็นรถที่ขับขี่ง่ายค่ะ การทรงตัวก็ดีใช้ได้เลยแหละ ถือว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ค่ะ ออกจากโลกดึกดำบรรพ์ของ Jurassic World นะคะ เราก็ กระโดดขึ้นมาบนเจ้าสามล้อไฟฟ้าของเรานะคะ ขับไปดูตัวอื่นกันบ้างนะคะ เมื่อกี้ที่ดูไดโนเสาร์แล้วรู้สึกมันมีแต่เสียงนะคะ ไม่ขยับ เดี๋ยวไปหาตัวอื่นดูกันบ้างดีกว่านะคะ ไปดูตัวอะไรที่มันดูแบบน่ารักตะมุตะมิกันดีกว่านะคะ ก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ไม่ร้อนมากที่สำคัญรถก็น้อยด้วยนะคะ เอ ขวามือของเรานี่เป็นตัวอะไรนะ เดี๋ยวต้องขับไปดูใกล้ๆก่อน ยังมองไม่ค่อยชัดนะคะ เฮ้ย ขวามือของเรานี่คือกรงแรดเอาละทุกคนขอจอดรถก่อน
ไปดูแรดกันนะทุกคน ดูแรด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  จอดเจ้าพาหนะคันน้อยไว้ก่อนดูแรดกัน
แรดแบบมีสัมมาคารวะค่ะ กินอย่างสงบเสงี่ยมไม่มีเสียงดังเรียบร้อยมาก แรดแบบมีคุณภาพ ไปดูสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นกันบ้างค่ะ แล้วนี่ก็คือนกฟลามิงโก้นะคะ จากที่ยืนถ่ายมาสักพักหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นนกที่สงบนิ่งเงียบมีระเบียบมีสมาธินะคะ ไม่ค่อยขยับหรือเคลื่อนไหวอะไรที่มันดูกระโดกกระเดกมากนักเราตัดภาพไปกันที่นกเพนกวินค่ะ เฮ้ยอะไรวะ คนหน้า คนหน้าเดินเร็วๆสิ โอ้อะไรเล่ายังมาพักนี่เฮ้ย ไม่เห็นแล้วไอ้ตัวหน้าสุดมันไม่เดินอะเดินเร็วๆสิ เดี๋ยวเจ๊เขาเอาไม้มาตีเราเห็นไหมเจ๊เขาบอกว่าเดินเร็วๆเดินเร็วๆช้าจังเลย เฮ้ยมาแล้วเว้ยเจ๊มาแล้ว เฮ้ยเจ๊อย่าตีหนูนะหนูรีบเดินอยู่โธ่เจ๊โหดจังเลย เฮ้ยมาเร็วๆดิเดี๋ยวเจ๊ก็ตีหรอก เฮ้ยเขารีบอยู่เนี่ย ไอ้ไอ้คนหน้าไม่เดินอีกละ เจ๊ไปจัดการนี่เจ๊จัดการไอ้คนหน้ามันไม่ยอมเดินหนูก็เดินไม่ได้เนี่ย เดินแล้วจ้าเจ๊จ๋าหนูเดินแล้วเดินแล้ว โอ้ยเจ๊โหดจริงๆเลย อืมหันมามองแขกก่อน แขกจ๋าเดี๋ยววันหลังมาชมใหม่นะจ๊ะ แขกจ๋า คุณท่านผู้ชมมาคอยถ่ายรูป เฮ้ยเราเมื่อยว่ะเราไม่อยากเดินแล้วอ่ะ โอ้ยเจ๊มา นกเพนกวินที่นี่พูดมากเลยนะคะทุกคน ไปดูตัวอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เจ้ายีราฟคอยาวนะคะ และที่สุดท้ายนะคะ ก่อนปิดคลิปก็คืออยากจะแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ของจังหวัดชลบุรีนะคะ นั่นก็คือน้ำตกชันตาเถนค่ะ ซึ่งถ้าคุณมาในช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำตกนะคะไหลผ่านนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็เอาเก้าอี้ไปตั้งไว้ตามลำธารนะคะ สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะคะ บริเวณนี้ก็มีร้านส้มตำไก่ย่างขายค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าเก้าอี้เนี่ยเราจะต้องเสียค่าบริการอะไรเท่าไหร่นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ